สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องตาเพ็งสายเลาะคือเก่าครับ พามาหาเขียดกลางเว้น มันบ่มัน ดุนมาเชียร์กับตาเพ็งมึงพี่น้องมันขึ้นมาไต่พอได้ปนได้แกงอยู่ครับ กลางเว้นมันสิคือบ่มีแต่ห้อยเขาเคลียร์ โดนแล้วครับบ่ได้มาเคลียร์ นะครับไปลุ้นไปส้มไปเชียร์เบิ่ง ว่าตาเพ็งสิได้พอปนบ่ครับ ไปครับพี่น้อง
ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้อง ไปไปหาเขียด กับตาเพ็งค่ะ
เที่ยวอีโจรเต็มสวด
เขียดเขียดพออีหลีพี่น้อง
อีโจร
เอาอีหลีเลยค่ะ
อีโจรอีเจ๊กพี่น้อง
เนี่ย อีหลีพี่น้อง อีหลีแล้วของแสบ
ใส่ขวด สามสี่ตัว
นั่นตัวหนึ่งในมือเจ้า อีหลีหลายจ้าพี่น้อง เห็น
เร็วครับ
ดูเถื่อง
เร็วครับเร็วครับ
ดูเถื่องเลยจ้ะ
หยิบเก๊ก ไป สอง
โบถนัดในถุงมือนี่แหละ
ขนาดอยู่ สาม ตัวงามพี่น้อง
อีหลีดำอีหลีจิกอีหลีแดงพี่น้อง
ปนใส่พี่ก่อน ปนใส่พี่ก่อนใส่ดอกกระเจียวพี่น้อง แซ่บๆเลย
บดบดละพี่น้องบด ห้อนก็ห้อน
มีหลายตัว มีหลายตัว สามตัวก่อนเดี๋ยวเสียมสอง สามตัวก่อน จิ้งหรีด เขาให้ ใส่หมด
เห็นเป็นดำดำแดงแดงๆ อุ้ย
แดงๆมีสองตัว
แดดห่อนพี่น้อง แดดก็แดด แดดเอาฝนใหญ่บ่ เนาะตาเพ่ง ตกแต่ทางอื่น ทางบ้านตาเพ่งยายอาจบ่ตกเลย
นี่มันหน่อยแต่มันโอเคฝน ฝนมันทันโอเคพอเถื่ออยู่ ในสองตัวพี่น้อง
หาเขียดก็บ่พอพี่น้อง พอแต่อีหลีด
ฝนโอเคจะเถื่อกับสีนี้แห้ง ร้อนตัวเดิน
ท้องดากเจ้า นั่น เหลื่อมตาบ่พี่น้อง
อีลีดเลย พ่นใส่พริกอ่อนใส่ดอกกระเจียวขาว
อืมตาเพ่งเก็บมาไว้อยู่พี่น้อง
ดอกกระเจียวขาวแช่ตู้เย็นไว้อยู่
แม่นบ่ เขียดได้วงหนึ่ง ดูอยู่ว่างนั่นเด้อุ้ยอีหลีด
อีลีด สองตัว
นั่นเต้นเป็นเพื่อนๆเลยจ้ะ
อืม อืม
อุ้ยหลายหลาย
อืม
หลายพี่น้อง
เอาตัวใดก่อน
จักสิได้จักโต
เอาตัวใดก่อนบัด เอาให้หมด
เป็นที่เพื่อง
เป็นน้ำเฟืองบ่
เขาลืบเขาลืบ
เป็นน้ำเฟืองพี่น้อง
อืมออกหลายโต
มาน้ำเฟือง เป็นซีบเลยนี่ เดี๋ยวเราซีเดี๋ยวเราหานี่
แดดแดดแห้งหลายก็บ่เห็นหุงจ้ะ
ซี
บ่เห็นหุงเลยพี่น้องยายอาจ แดดแห้งคัก
สี่ตัวห้าตัว
พี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งเขามาเพื่องพี่
แดง
จะไหวจะไหว
สอง สาม สี่
สี่โตแล้วพี่น้อง สี่โตแล้วค่ะ
อีหลีดน้อย โจรในโจร กำลังใส่เสื้อกั๊ก กำลังมันมัน
เขาไก่บ่ได้ กำลังหนาฮัก กำลังแขนอันตันเลย สิหิวนมที่ แม่เพิ่น มาเพิ่นสิมากินนมติน อีบ ออก ใช้มือยังบ่ทันหลุดอยู่พี่น้อง งามคัก แขนอันตันเลย เอาละเด้ออีหลีดพี่น้อง
โอ้ย
หลายแยง หลายแยงจักสิเอาตัวใดจ้า
อืม
ปึ๊บ ไห ยายอาจคุบก็บ่ได้จ้า พูนพูน ตัวหนึ่งไปพูนนี่ อุ้ยหลายคักพี่น้อง จักสิเอาตัวใดพ้นสุดท้ายได้จักตัวตาพี่ อืม
อืมอืม
อืม อืมเดี๋ยวก่อนเด้อยายอาจคุบมับ
เป็ดสะมด สะมด เขาหู้ก็มี
อีหลีดหลายอยู่พี่น้อง
โจรโจร
จะเขียดสิบ่เห็น
เดินเขาน้ำมันแก้วเลย
เพื่องก็บ่มีเคลียพี่น้อง สิได้เยื่องเอาแต่ละเดะเขียดนี่ หากลางเว้นบ่พอจ้า จับไปจับมาสิได้หลายหรอ ไก่สิได้เต็มขวดโคกหน่อยละพี่น้อง
อุ้ยเอาตัวใดลูกก้อนเราบัดนี้ แต่สวดๆเลย นั่นนั่น นั่น
หลายแห้งพี่น้องอีหลี
มาไต่กลางคืนนี่คักเลยแหล้ว มันจะ อู้ขวดมาใส่ก่อน มันจะ จนจน กำลังใส่เสือกัก อืม นี่คือนี่ลีดเก๊ก เครื่องขุนรุดเป็นเซล
จักไปทางไหนเมือดบัด เมือด บัดหลายอีหลีบ่ฮู้ลายสิเอา แตกสวดสวดผลสุดท้ายบ่ได้บ่กี่โต เต็นเขาเพื่องหายเมือด
เฮ้ย
เต็นเขาเพื่องหายเมือดจ้า ได้จักโตตาเพ่ง
สี่ห้าโตแล้ว
นี่พี่น้อง นี่ อีหลีใส่ขวด ได้หลายเติบแล้วจ้า พูนตัวหนึ่ง ไปบางอย่างใกล้ตาเพ่ง
ของหนึ่ง ครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ ไปหาเขียดบ่ได้เขียดได้หลีดแทนครับ เขียดบ่เห็นเลยครับไปหากลางเว้น ต้องไปไต่เอากลางคืนครับจังสิได้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ ที่มาติดตามช่องตาเพ็ง สายเลาะ ให้กำลังใจมาตลอดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ